ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจ้าสู่มาเดน channel ผมวันนี้มาเดน gaming ครับผมมาเล่นกันต่อกับ AFK Journey นะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาจัดหนักจัดเต็มกันนะครับ กับการเปิดกาชาเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลดท่านแม่ให้เป็นระดับ Supreme Plus สุดๆ ไปเลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ สปอนเซอร์ของช่องเรานะก็คือ LD Player นั่นเองนะครับ เป็นโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมบน PC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม AFK Journey หรือเกมใดๆก็ตามนะครับ มีให้โหลดเล่นในโปรแกรม และก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลและเปิดได้หลายจอด้วยอย่างที่เคยบอกไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับโปรแกรม LD Player แล้วก็ ตัวเว็บไซต์แฟนเพจนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราไปจัดกันเลยนะครับ กับการถลุงเงินนะครับกับกาชานะ คือจะบอกว่า วันนี้ผมตั้งใจมาแล้วว่าเราจะต้องจัดท่านแม่ขั้นสุดให้ได้นะครับ เพราะว่าท่านแม่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ Supreme นะครับ แต่ไม่ Supreme Plus เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านแม่ของเราจะเป็น
In the unyielding light,
Supreme Plus แล้วนะครับทุกคน
judgment's arrival is imminent.
เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเกิดว่าเหลือเนี่ย ผมก็จะเปิดตัวอื่นต่อด้วย ตอนนี้ผมขาดอีก 3 ตัวนะครับ ก็จะได้ท่านแม่เป็น Supreme Plus กันเลยทีเดียว นะ คือต้องบอกก่อนว่าท่านแม่
In the unyielding light,
Supreme Plus นะครับ ข้อดีท่านแม่เนี่ยปั้นให้สุดเลยดีเลย
judge.
เพราะว่ามันไปได้ทั้ง PVP และ PVE ถ้าขั้นสุดเนี่ย มันจะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและป้องกันเวท ให้กับแป๊บนึงนะ and Ally Heroes ก็คือให้กับตัวละคร 1 ตัวนะครับ ที่ท่านแม่บัฟโลให้ นะ โดยการเพิ่มเนี่ยจะเพิ่ม 50% เลยนะครับ ซึ่งแม่งโคตรโหด PVP เขาใช้กันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีเนี่ยอาจจะแพ้ได้นะ <laughs> มาเราก็ต้องสู้นะทุกคนเรานักสู้อยู่แล้ว จัดเลย เดี๋ยวมาดูกัน คือวันนี้เนี่ย ให้ดูนะฮะผมจัดมาประมาณ 5 แพ็ค นะครับ 5 แพ็คเพชรตอนนี้ก็คือมี 15,000 คือจะบอกว่าถ้าใครจะเติมนะครับ เช่นเคยนะครับ แนะนำให้เติมร้าน ไม่แนะนำให้เติมตรงเพราะผมเติมร้านนะ ถ้าเติมตรงเนี่ยคุณเติม 5 แพ็คก็โหจุกจัดนะครับ เติมร้านอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับ แอดไลน์ได้เลยที่มันเด้งๆอยู่ด้านหน้าจอข้างๆนะครับ ร้านนี้เติมได้ร้านเดียวกับผมไม่ต้องกังวล นะ มาทีนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยทีนี้การเติมแพ็คเปิดกาชา Star Gaze เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็คือว่า เรา จะเปิดตรงนี้กัน ซึ่งไอ้ลูกแก้ว Star Gaze เนี่ยเราจะได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวพาไปซื้อพร้อมกันเลย นะ ซื้อตรงนี้นะครับ ซื้อให้คุ้มคือซื้อที่ตรง Limited ไม่ใช่นะวะ Limited Bundle นะครับ Limited Bundle ตรงนี้นะครับ ถ้าซื้อให้คุ้ม คือนี้ผมเป็นเซิร์ฟ global ด้วย เพราะว่าจำได้ว่าเซิร์ฟไทยไม่มีหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ ลองดูกันเองแล้วกันนะครับ มันจะมีแพ็คที่เป็น bi weekly อยู่กับแพ็คที่เป็น weekly คุ้มสุดเลยคือแพ็ค bi weekly ตรงนี้นะครับเนี่ย1120 ได้ 20 เม็ดจัดมา มันซื้อได้ 2 แพ็คผมซื้อไปละแพ็คหนึ่ง อ่ะได้มาละเนี่ย bi weekly ผมจัดมาละ1120 หมดไปละ 2 แพ็คได้ 20 เม็ด ทีนี้ถ้า bi weekly หมดแล้วถัดไปที่คุ้มเลยคือตรงนี้นะครับแพ็ค weekly เพราะจริงๆอีกแพ็คนึงที่คุ้มก็คือตรงนี้นะครับแพ็ค weekly bundle แต่ว่า หมดไปละ นะครับ ผมก็เอาแค่ bi weekly ก่อน นะ ได้มาละ2แพ็คแล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดแพ็คนี้ต่ออีกสัก3แพ็คดีไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ ดูก่อน เพราะว่าแพ็คหนึ่งก็คือได้ตัวหนึ่งแน่ๆนะครับ ก็แปลว่าไอตัวแสงมืดเนี่ยตัวหนึ่งคือราคาประมาณ 3,000 ตัวต่อตัวนะครับ เพราะว่าการันตีมันคือ 40 roll ถ้าพวกสุลต่านในเซิร์ฟผมเนี่ยเขาจะเติมแพ็คเนี่ย ถ้าเติมครบ6แพ็คคือได้ 6 ตัวเลย นั่นเอง คือจะบอกว่าเซิร์ฟผมแม่งสุลต่านเยอะมาก เออวันนี้เน็ตกากๆว่ะ ต้องขออภัยนะครับทุกคน เน็ตกากจริงนะเนี่ย หมุนติ้วเลย เอ้ย แป๊บนึงนะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเน็ตมันกากอย่างงี้วะเนี่ย มา <laughs> วันนี้จะได้เปิดไหมเนี่ย มาครับ เดี๋ยวเราจะจัดเลยนะ rate up นี่ครับ มา คือตอนนี้อีก 4 ตัวผมจะได้ท่านแม่ละ ซึ่งท่านแม่ตอนนี้นะครับ ท่านแม่ของผมอยู่ที่ Supreme เนาะ Supreme ผมขาดท่านแม่ 3 ตัว เพราะฉะนั้นขอ 10 roll ทองสัก 3 รอบนะครับ แต่ว่า 10 roll เนี่ยทองอยู่แล้ว เพราะว่าขาด 4 ตัวเท่านั้น ไปเลยครับ 10 ตัวแรกไม่ลังเลไม่รีรอ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ทองนะครับ 10 ทองไปเลยครับ 10 ทองแน่นอน 10 roll แรกก็ต้อง 10 ทองแน่นอน เพราะว่า <laughs> การันตีอยู่แล้ว
Mercy guides
ขอ 2 ตัว ครับขอ
as I fight with valor.
2 ตัว นะครับ วันนี้ไฟจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันตัวที่ 1 มาแล้ว ผมขาด 3 นะ เพราะฉะนั้นขาดอีก 2 ไปครับ เฮ้ย
Mercy guides me as I fight with valor.
โอ้โห สุดยอด 1 roll ได้ 10 roll ได้ 2 ตัวนี่คือสุดยอด 3 ตัวเลยไหม ทุกคนครับ จัด 3 ตัวเลยครับ เป็นการอะไรนะเขาเรียกว่าเปิดคลิปที่ดีนะ 1 2 3 3 ตัวเลยไหมอุ้ยได้แค่ 2 ว่ะ นึกว่า 3 นี่กรี๊ดนะครับ จะกรี๊ด ได้แค่ 2 นะครับ ตอนนี้ 2 ก็ยังดีนะ ขอกดแชร์ก่อน อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ อาทิตย์หนึ่งได้ 50 เม็ด อย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับ 50 เม็ดก็คือคุ้มค่า แต่ตอนนี้เน็ตกากแล้วกู มา ขายตัวเดียว นะเพราะว่าตอนนี้ผมมี1บวก2เป็น3ขาย1เอาเลยป่ะเผื่อทองเลยไปครับ เกลือจัด มาออกมาก่อนออกมาก่อน เมื่อกี้นี่10โลได้2ตัวนี่ก็คุ้มแล้วครับมาขอ10ทองต่อนะเพราะว่า27โลจะได้ทอง1ตัวแต่ผมขอ10ทองเลยเถอะ นะจะได้เอาไปเปิดตัวต่อเพราะว่าจะบอกว่าถ้าท่านแม่ตันเนี่ยผมจะเปิดตัวต่อให้ดูเลยแล้วมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันจะเด็ดดวงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็จัดเลยไม่รีรอ เฮ้ยวันนี้เน็ตกากจริงว่ะเน็ตเป็นไรวะเนี่ย ไป เอ้ยกดไปแล้วอ่ะลืมกดค้างจริงๆเราต้องชาร์จพลังก่อนนะครับในการแตะลูกบอลดูดาวเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณไม่ชาร์จพลังคุณจะเป็นม่วงแบบผมนะครับ อย่าลืมชาร์จพลังกันก่อนด้วย <laughs> อีก17จะการันตีแล้วอ่ะไม่การันตีได้ไหม1 2 3ไป เน็ตกูก็กากเหลือเกินเว้ย เร็วๆเข้า โอ้โหทำไมมันกากอย่างนี้วะเนี่ย มา ชาร์จครับชาร์จอย่าลืมชาร์จกันด้วยนะครับทุกคนถ้าใครจะเปิดหอดูดาวนะครับ Stargaze นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมชาร์จไว้2ตัวนะชาร์จกันนานๆสักนิดนึงครับ1 2 3ทองทองเถอะเพราะว่าถ้าไม่ทองโลนี้ก็คือต่อไปก็คือจะการันตีละ ต้องซื้อแพ็คเพิ่มแล้วว่ะเพราะหมดละ หมดแล้วครับต้องซื้อเพิ่มแพ็คหนึ่งละ อ่ะไปครับเรามันนักสู้อยู่แล้วนะทุกคน เรามันนักสู้อยู่แล้วนะผมขาดตัวเดียวเนี่ย
In the unused.
เรามันนักสู้หรือเปล่านะครับเรามันนักสู้หรือเปล่า นะ เรามันนักสู้อยู่แล้ว จัดหน่อยดิ อยู่ใน limited นะครับทุกคนก็คือถ้าตรงนี้หมดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ bi-weekly หมดปุ๊บนะครับให้กดตรงนี้นะครับอย่าลืมอย่าไปกด permanent นะเตือนกันรอบที่ร้านนะครับเพราะว่าแม่งแพงจัดๆ 3,000 ได้ให้20 มา ไปไม่แพ็คละเราจะค่อยๆกดทีละแพ็คไปเรื่อยๆนะใช้เวลากันนิดนึงเพราะว่ามันเสียเป็นหมื่นนะครับไม่ควรจะไปเร็วๆ <laughs> ใช้เวลาให้คุ้มค่ากันนิดนึง ไปอันนี้ทองอยู่ละขอ2ตัวเหมือนเดิมนั่นมัน2ตัวไม่ได้แล้วปะวะ เออมัน2ตัวไม่ได้แล้วอ่ะงั้นผมควรจะกดแค่7โลป่ะใช่ผมควรจะกดแค่7ครับเพื่อได้ตัวเดียวเพราะว่าถ้าเกินแม่งก็ไม่ได้ใช้อะไรละ อ่ะ กดทีละ1แล้วกันนะจังหวะจะได้จนถึง7เนี่ย1ไปครับ1ปึ๊บยังไม่ได้2ครับยังไม่ได้3ครับยังครับ4ครับยังครับ5 5ก็ยังว่ะ แม่งเอาจนการันตีจริงๆว่ะรอบนี้ <laughs> ล้างตู้นะครับล้างตู้รอบนี้ล้างตู้ โอ้โห ช้าอีก เน็ตโอ้โห ล้างตู้ครับ7พอดีเนี่ย
Mercy guide
โอเค
as I Fight with valor.
ไม่เป็นไร นะ ท่านแม่ผมตันละ ทีนี้ก็ถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาจริงนะผมจะบอกว่าถ้าเกิดเล่นไปพักนึงเนี่ย เกมมันมีระดับมากกว่า
In the unyielding light,
Supreme Plus ด้วยนะ มันมีระดับพารากอนนะครับ
judgment's arrival is imminent.
แต่ว่ายังไม่เปิดต้องรออัปเดตไปเรื่อย แต่ว่าจริงๆเกมนี้มันเปิดในเซิร์ฟต่างชาติมาสักพักนึงแล้ว เพราะฉะนั้นเขามีระดับพารากอนด้วย ส่วนเซิร์ฟไทยเราเซิร์ฟ global เราก็ยังอยู่ที่ Supreme Plus ตอนนี้พอละ ถ้าไม่เอาพารากอนมานะ น่าจะจุกอะตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน มาเดี๋ยวปลดให้ดูเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับทุกท่านนะครับ ถ้าใครที่มาดูคลิปนี้ขอให้ได้ท่านแม่ขอให้โดนใน10ทองทุกท่านเลย อมเพียงนะครับ มา
Modesty is the mother of virtue.
เรียบร้อย คือเป็น Supreme Plus แล้วเนี่ย จะช่วยให้ PVP โหดขึ้นและ PVE โหดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าจะ buff ให้ฮีโร่ตัวหนึ่ง เพิ่มพลังป้องกันทั้งเวทและทั้งกายภาพ 50% เลยของพลังป้องกันของท่านแม่นะครับ ซึ่งจริงๆปกติเนี่ยมันจะ buff ให้ตัวที่อ่อนที่สุดในทีมที่แบบกำลังจะตายในทีมอะไม่ต้องเป็นแทงนะ แต่ปกติแล้วแทงเราจะตายเร็วเพราะว่ามันจะโดนหวดด้านหน้า เพราะฉะนั้นท่านแม่ก็จะ buff ให้นั่นเอง
In the
นะส่วนอาวุธเนี่ยผมยังไม่ปลดแล้วกัน เพราะว่าถ้าปลดมันก็แค่หวดศัตรูออกนอกสนาม มากขึ้นยังไม่ค่อยจำเป็น ทีนี้เดี๋ยวถัดไปผมจะเปิด ไรเนียต่อ อีกนิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเปิดไรเนียต่อดีไหม หรือว่าจะเปิดแท้งดี เพราะว่าแท้งโหดมาก แท้งโหดใน PVP มาก นะครับ แล้วก็ใช้ผ่านด่านได้ด้วย ผมคิดก่อน หรือผมเปิดแท้งดีวะ แต่ถ้าเปิดไรเนียเราจะตีบอสแรงขึ้นครับ ตีบอสแรงขึ้นเราก็จะได้ของมากขึ้นครับ ผมเปิดไรเนียดีกว่ามั้ง เปิดไรเนียให้เป็นเนี่ย ให้เป็นระดับ
Perfect.
เนี่ย
Balance.
Supreme ปะถ้าเปิดไรเนีย Supreme ได้เนี่ย ผมจะได้ตีแรงขึ้นอีก 25% ผมจะตีบอสแรงขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยคลิปที่แล้วนะครับที่ผมจัด tier ตีบอสให้ทุกคนเห็นเนี่ย ก็จะเห็นว่าผมอยู่ที่ top 10 แต่ว่าไม่สามารถขึ้น top 3 ได้อันนี้ยังสู้ไม่เสร็จนะเพิ่งเล่น ไม่สามารถขึ้น top 3 ได้นะครับทำให้ผมอดรางวัลในพวกนี้เนี่ย พวกรางวัลที่มันจะได้พวกกล่องม่วงถ้าเกิดเรามีเปอร์เซ็นต์นะเนาะ เพราะฉะนั้นจริงแล้วผมว่านะ ถ้าท่านแม่คุณตันแล้วเนี่ยทำไรเนียต่อได้ หรือจะทำไรเนียก่อนท่านแม่ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ แต่ผมจะทำท่านแม่ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันแบกด่านได้เยอะกว่า นะ อ่ะ ไปผมตัดสินใจละ เอาไรเนียแล้วกัน เพราะว่า PVP ก็ไว้ค่อยว่ากันแล้วกันนะ เอาไรเนียก่อน 40 ก็ได้ตัวหนึ่งอ่ะ ขั้นต่ำคือตัวหนึ่งเนี่ย ไปเลยไม่ยึกยักครับ อมเพียง ขอไรเนียจงมา ไรเนียจงมา 10 ทองเถิด 10 ทองเถิด 10 ทองเถิด วาดรูปก่อน <laughs> ไป 10 ทอง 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 ทองเลย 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 ทอง โอ้โห โอ้โห คือมันมีคนที่แบบได้10โลได้3ตัวด้วยนะ ผมอยากเป็นคนนั้นน่ะ เป็นคนนั้นได้ไหมนะครับ ขอเป็นคนนั้นได้ไหม 10ทองทองอะไรเนี่ยแม่งเอ้ย โอ้ผมซื้อได้แค่ไม่กี่แพ็คเองนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆกันหน่อยนึงนะครับทุกคน เพราะว่าถ้า40ได้แค่ตัวเดียวนี่คือจุกนะครับ จริงๆแล้ว40ควรจะได้สัก2 3 2ตัว ถ้า40ได้ตัวเดียวนี่คือเกลือจัดๆล้างตู้นะครับล้างตู้เลยนะ ขอเถอะขอเถอะ ขอไม่ล้างตู้เถอะ มา เน็ตกูก็กากอีกแล้วขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูแล้วเห็นความเน็ตความกากของเน็ตอย่างนี้เนี่ย คือไม่รู้เป็นอะไรนะ ชิบหายละ ค้างไปเลยครับตอนนี้โอเค มาถ้าค้างแบบนี้คือต้องทองนะทุกคน ใช่ไหม ต้องทองแล้ว โอ้ย
Impeccable symmetry, immaculate perfection.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว2ตัวขอ2ตัวครับ1 2 3แม่งเอ้ยอ่ะไปต่อไปต่อ โอ้โหแม่งเอ้ยเห็นทองกูนึกว่าใช่ จุกครับจุก ก็คือ40ได้ตัวเดียวนะครับอันนี้คือ จุกอยู่ไหนดูดิแป๊บนึงนะผมต้องการกี่ตัวผมขอเล่งก่อน
Perfect.
ขอเล่งก่อน epic
There are things more perfect
epic บวกเฮ้ยผมจำได้แพ็คมันจะเด้งใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดิ
than perfection.
ไม่เด้งว่ะ อันนี้แพ็คเก่าไม่เด้งวะ บางทีต้องกดเข้ากิลอะไรเงี้ยนะมันจะเด้ง แต่วันนี้ไม่เด้งว่ะ หรือมันเด้งครั้งเดียววะ มันเด้งตอนท่านแม่ไปแล้วครับทุกคน ตอนนี้มันเลยไม่เด้งแล้วงี้หรอ ใจร้ายจังเลย ใจร้ายจังเลย ไหนขอดูงบก่อนได้อีก3แพ็คว่ะ จัดเลยไหม จัดเลยไหมครับทุกคน เอาจริงผมอยากเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่อแพ็คเด้งด้วยงั้นเอาอีกแพ็คเดียวก่อนแล้วกันนะ มา ไปครับไปครับวันนี้มาเปิดวันนี้จัดหนักอยู่แล้วก็ ไหนๆก็ไหนละจัดเลย ตอนนี้อีก20โลจะทองนะครับเพราะฉะนั้นผมขอ10โลทองเลยไป10โลทอง10ทอง10ทอง10ทองไม่ทองไหวชิบหายเอ้ยอีก11โลทองโอ้เกลือจริงๆเลยกูในวันนี้ผมบอกแล้วว่า ID ผมไม่ได้บั๊กนะครับแล้วก็ไม่ได้โกงนะครับเพราะว่า กาชาดวงดาวแม่งเกลือชิบหายเลยดูดิอันนี้การันตีละกดไปเถอะ
Impeccable symmetry, immaculate perfection.
ไป เหนื่อยละ1ครับ2ไหม1ด้วยครับ เด้งละเด้งละนี่ไงเด้งละ โอเค เพราะฉะนั้นแพ็คมันเด้งตอนที่ เดี๋ยวผมดูให้นะทุกคนเพื่อมาดูว่าแพ็คมันเด้งตอนไหนนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่สงสัยอยู่ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมเด้งตอนไหนเพราะว่าเด้งปุ๊บผมกดเลย
Perfect.
เพราะฉะนั้นได้ตัวที่3เพราะว่าตอนแรกในเนี้ยผมมี1แล้วในเนี้ยผมเป็น
Balance.
epic ก็คือตัวที่2ตัวที่3ปุ๊บเนี่ยตัวที่3มาละตัวที่3ปุ๊บแพ็คเด้งครับเป็น Legendary ได้ตัวที่3ปุ๊บแพ็คเด้งนะทุกคน ก็เพราะฉะนั้นถ้าใครจะกดตัว ที่ 3 เนี่ย
There are things more perfect
ให้เตรียมเงินไว้ด้วย
than perfection.
จะกดตัวที่3เตรียมเงินไว้ด้วยนะครับทุกคนห้ามพลาดเพราะว่าแพ็คคุ้มจัดๆคุ้มยังไงเห็นไหมได้1ตัวแถมได้อีก35โล คุ้มสุดๆแล้วถ้าคุณจะเปิดนะอย่าลืมนะครับให้แพ็คเด้งแบบนี้นะ ตัวที่3นะครับทุกคน บอกตัวเอง <laughs> เพราะว่าผมก็ลืม ตัวที่3แพ็คเด้งนะเตรียมตังค์ไว้ด้วย 2,500 นะครับ 2,500 เมื่อกี้ก็ลืมบอก ไหนขอดูก่อน เป็น mythic ยัง
Perfect.
เป็น Legendary
There are things more perfect
ผมต้องเป็นเพชรต้องเป็นอันนี้ใช่ไหม
than perfection.
ต้องเป็น mythic ขาดอีก2ตัวว่ะ ต้องเป็น mythic ว่ะ แป๊บนึงขอดูก่อน ใช่ ต้องเป็น mythic ว่ะขาด2ตัว
Perfect.
ขาดอีก2ตัวครับ
Balance.
ผมได้2ตัวพอดีด้วยอ่ะเอาเลยดิอย่างเงี้ย ขอ2ตัว เอามาละเริ่มสู้แล้วครับเพราะว่ามีกำลังใจได้เพชรอันนี้มา2ตัวไปเลย10โลทอง10ทอง10ทองครับ10ทอง2ตัว10ทอง10ทองเพราะอันนี้คือโรที่10แรกทองไม่ทองครับ อย่าไปยอมแพ้คือผมจะบอกว่าเวลาเปิดกาชานะครับเราต้องมีความหวังเสมอถึงแม้ว่าเราจะเกลือ เพื่อนๆที่มาดูคลิปผมแล้วหมดหวังก็ต้องมีความหวังต่อไป <laughs> เห็นไหมอ๋อผมจะบอกว่าผมก็ไม่ได้โชคดีตลอดเวลานะดูความเกลือ ต้องมีความหวังเอาไว้ก่อนนะครับ ส่งพลังไป อันนี้คือโลที่30แล้วนะ ถ้าเกิดอันนี้เกลือก็ แดกเกลือนะครับล้างตู้นะตัวที่ตัวอีกตัวนึงเนี่ย ซึบซึบโอ้โหล้างตู้ครับตัวนี้ ล้างตู้ครับ ไม่เป็นไรครับใจเรามันสู้เราเป็นนักสู้อยู่แล้ว <laughs> เราเป็นนักสู้อยู่แล้วไปครับ อีกหน่อยผมต้องไลฟ์ดีกว่าให้ทุกคนมาช่วยเป็นกองแช่งเนาะเดี๋ยวตัวหน้านะครับตัวนี้ต้องก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่าพอดีเล่นดึกลืม เดี๋ยวเอาไว้สุพีมพาร์ทตัวหน้า แดกเกลือแล้วผมเนี่ยเห็นไหม อันนี้การันตีละ
Impeccable synergy, immaculate
2ตัวเถอะการันตีขนาดนี้1 2โอ้โห โอ้โห โหขาดตัวเดียวอ่ะ ขาดตัวเดียวครับ ขาดตัวเดียว
Perfect.
ต้องซื้ออีกแล้ว แม่งไม่ใจดีกับผมเลยได้คือวันนี้มาเกลือนะเอาจริงเพราะว่าได้ท่านแม่2ตัวรอบแรกก็คือเกลือยาวเลยครับ วันนี้มาเกลือครับ เนี่ยผมว่าต้องจัดอีกแล้วหมดละ หมดแล้วครับได้แค่นี้ตอนแรกกะว่าแบบ จะเปิดแท้งต่อ อันนี้มาเกลือแล้วครับ10ทองเลยคือวันนี้น่าจะได้แค่นี้แหละ เกลือจัดจัด เกลือจัดจัดนะครับนี่จะการันตีอีกรอบแล้วครับ วันนี้ได้แค่นี้แหละไฟผมหมดแล้ว ขอ10ทองก็ไม่ได้นะโอ้โห โอ้โหครับทุกคนโอ้โหครับ ปรบมือให้กับความเกลือครับวันนี้ ผมบอกแล้วว่า
Impeccable symmetry, immaculate perfection.
เซ็งว่ะ 2ตัวไหม1ครับ ครับผมทุกคน จบข่าว จบข่าวครับจบข่าว จบข่าวครับวันนี้โคตรเกลือเลย
Perfect.
วันนี้เกลือจัดๆเลย
There are things more perfect
อย่างน้อยก็
than perfection.
mythic แล้วครับ ได้ไปตีบอสแล้ว
Perfect.
แต่อาวุธยังไม่เปิดว่ะถ้าอาวุธเปิดนี่เอาไอชิบหายต้อง mythic บวกลืม <laughs> ต้อง mythic บวกครับลืม โง่เหมือนแกกูเอ้ย ผมนึกว่า mythic เฉยๆครับต้อง mythic บวกครับ ลืมครับท่านผู้ชม โดนอีกแล้วเงี้ยสภาพเงี้ยโดนอีกแล้ว2ตัวเลยไหม10โล2ตัวเลยไหม ถ้าไม่ได้ผมตัดจบแล้วพอก่อน พอครับ จบแล้วทุกคน จบครับจบ อ่ะก่อนจบเดี๋ยวเปิดตู้นี้เล่นหน่อยไหนก็แม่งก็เกลือขนาดนี้ละ โอ้เซ็งว่ะ เซ็งครับเซ็ง เซ็งจัดจัด เซ็งจัดจัดเซ็งจัดจัด เซ็งจัดจัดเลยเซ็งจัดจัดเลย ตัวนี้มายอมใจหน่อยแล้วไปไม่ถึงฝันนะทุกคน คือวันนี้มาเกลือมากๆนะครับ ปิดตำนานช่อง The Madenz ที่ โชคดีนะครับปิดตำนานแล้วทุกคน เพราะว่าเกลือชิบหาย เกลือชิบหายไปวอดเลยตอนนี้ ปิดตำนานเลย อ่ะ โอเคครับพอครับล้มเลิก หมดละ หมดละหมดละ หมดก๊อก โอ้ เซ็งว่ะ อันนี้คือเซ็งจริงครับทุกคน หมดอารมณ์เลย เพราะว่าไปไม่ถึงฝัน
In the unyielding modern.
ไปไม่ถึงฝันแล้วก็ เกลือ
Perfect.
แม่งเกลือจังวะ โอ้เซ็งว่ะ ผมต้องเปิดอีก2ตัวเนี่ยชิบหาย ต้องเปิด2ตัวครับทุกคน แต่ว่า เนี่ย
Perfect.
ต้องเป็น Supreme ไม่ต้องเป็น Mythic บวก อ๋อเซ็งโว้ยเซ็งโว้ย Knock them down balance increase their damage taken เจริญพรจริงๆเลย เจริญพรจริงเลย Supremeพัด ถ้า Supreme พัดเนี่ย จะบวกพลังโจมตีอีก 4% ด้วยนะ โคตรโหด เอาเป็นว่าพอครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าใครอยู่กันจบฝากกดไลค์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ
Is pleasure.
เดี๋ยว part หน้าผมจะพาไปดู tier list ของ PVP ละ part นี้เซ็งนะครับ ปิดตำนานช่อง The Madenz เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้น้ำตาจะไหลแบบเกลือๆ เพราะว่าแม่งแพงจัด เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครจะเติมหา ธาตุแสงมืดนะ ไม่แนะนำให้ถลุงนะครับ ใจเย็น ถ้าไอ้พวกสุลต่านในเซิร์ฟเขาไปไกลก็ปล่อยเขาไปนะครับ เราก็ค่อยๆไป <laughs> บอกตัวเองอยู่ เราก็ค่อยๆไป เพราะแม่งโหดจัด ชุดทองกันเยอะชิบหาย ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ